อ่ะ หนึ่งสองสาม แล้วลุงต๋อยโชว์ให้หนูดูดูด้วยนะ
แล้วต้องพูดอะไรไหม
พูดถึงผักปลอดสาร ถึงหัวจะเล็กแต่อร่อยนะ
นี่มีแมลงกัดนี่
เดี๋ยวนะ อ่ะ ผักปลอดสารนี่ทำยังไงคะลุงต๋อย
คือเราก็เตรียมดินคือเราพรวนดินตาก แล้วก็เอามูลสัตว์ใส่เยอะๆ แล้วก็ ดินถุงใส่เยอะๆ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์ลด
แล้วก็ปลูกดูแลยังไงคะ
คือดูแลเราก็รดน้ำให้ให้เขาขึ้นมา พอขึ้นมาแล้วก็ ฉีดสมุนไพรไล่แมลง
อืม แล้วแล้วลุงต๋อยดูแลยังไงให้มันงามขนาดนี้อะคะ
ก็คือนั่นแหละใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเยอะๆ รดน้ำแล้วก็เอาสมุนไพรฉีด แล้วก็น้ำหมักชีวภาพฉีดปนไปด้วยครับ
อืม ไม่ต้องใช้สารเคมีเลยเหรอคะ
ไม่ต้องใช้ครับ
อ๋อ คือไม่ต้องใช้ผักเราก็เติบโต
ครับ
งอกงามได้แล้ว
ครับ
มาทางไหนพี่เล็ก อ๋อ มาบรมเลยเนาะ แล้วก็เข้าประตูประตูนี้มา
สวัสดีครับ ผมชื่อ นายจรัญมั่นคงดีครับ ชื่อเล่นชื่อต่อย ได้ทำ แปลงผัก เกษตร ปลอดสารมาก็ประมาณ สิบหก ปีแล้วครับ อันนี้คือแฟงครับที่ปลูกโดย เกษตรปลอดสารครับ ถึงลูกมันจะไม่ใหญ่ไม่ค่อยสวย แต่เนื้อกินอร่อยนิ่มนวลครับ ผักปลอดสารพิษ ถึงหัวมันจะเล็ก มีแมลงกัดเป็นรอย แต่กินแล้วอร่อยปลอดภัยเป็นดีต่อสุขภาพครับ อันนี้คือฟางตุ้งฮ่องเต้ครับ ปลูกในโรงเรือนก็ประมาณ สามสิบวัน ตัดได้ ขายดีมากครับ ลูกค้าชอบ อมีคนมามาขอซื้อเราถึงฟาร์ม แล้วเราก็ขายที่ร้านด้วยครับ คือที่ผมได้มาทำเกษตรอินทรีย์ที่นี่นะครับ ก็คือได้มาจากท่านอธิการบดีที่ท่านปิยะสกล ต้องการจะให้มีผัก ดีๆในมหาลัย ก็เลยไปหาบ้านลำพึงให้มาทำ คือเมื่อก่อนนี้ผมทำอยู่กับบ้านลำพึง แต่ตอนนี้บ้านลำพึงเสียไปแล้ว ผมก็เลย ดำเนินการต่อมาทำต่อมาครับ